สวัสดีค่ะ มา กินอาหารเช้านำกันค่ะ โยเกิร์ตกับอัน กินไปหน่อยนึงแล้วล่ะค่ะ เบิ่งเอ้ยนะ อันนี้ให้เบิ่งนี่ กินโยเกิร์ตกับผลไม้ตากแห้งเนาะค่ะเนาะ มา ตามด้วยพี่กาแฟค่ะ สวนหลังเฮือนนะจ๊ะเด้อ ฟังเสียงพี่นกแก้วอันมาเจี๊ยวจ๊าวอยู่นำข้างเฮือนเนี่ยค่ะ พุ้นบินไปแล้ว สองสามตัวมึงดูนี่ สงสัยเพื่อนบ้านเอาถั่วตากแห้งมาห้อยนำอันต้นไม้ เฮือนเอ้ยนี่ก็มาเด้อค่ะ อยู่ต้นไม้ข้างๆ ที่เอ้ยนั่งอันกินกาแฟตอนนี้ แต่ว่าเพิ่น เอ้ยบ่ได้เคยเอาถั่วห้อยเพิ่น ถั่วอาหารแห้งเนี่ยค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นก็ห้อยบ่อยว่างั้นเถอะปะ อ่ะ มากินกาแฟซะก่อนค่ะ กาแฟดำหอมๆ เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็มีแต่ความมันสุขโชคดีมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อ สดชื่นสดใสกันทุกคน เป็นไข้เป็นหนาวก็เซาไวๆ ค่ะ หื้อหายไวๆ หื้อสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ มื้อนี้ทางเฮือนเอ้ยนี่ ทางเฮือน ว้าย เบิ่งบากันอันร้องเพลงแข่งกันพี่นกกันนะ ทางเฮือนเอ้ยตกมื้อนี้หันเป็นอันอากาศร้อนค่ะ อากาศอัน 35 องศาเซลเซียส ว้า ค่ะ บ่ยอมกันเด้อค่ะนี่ เจี๊ยวจ๊าวนี่ <laughs> พี่นก ข่าวมันก็บอกว่าเฮอดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ ดื่มน้ำเยอะๆ อันงานกิจกรรมตัวที่ว่ามันอันหักโหมอยู่น่ะ มันก็คือผ่อนลงสิค่ะ เห็นหลานสาวน้อยบอกว่า เมื่อวานมันก็มาหาว่าวันพรุ่งนี้หยุดครึ่งวันว่ะ เพราะว่ามันร้อน แล้วอีกอย่างสงสัยนะเขาช่วง เอ้ยก็ว่า เอ้า คือหยุดครึ่งวันซะอีนางวะ มันร้อนว่ะ ว่ามันร้อน เด็กน้อยเพิ่นบอกแบบนั้นเด้อค่ะ เอ้ยก็เลยนึกว่า เออ สงสัยนะเป็นที่ว่าอากาศเนาะค่ะนะ เพราะว่าปกติมื้อนี้เพิ่นสิเรียนเต็มมื้อ มื้อนี้เพิ่น อาจารย์ว่าเรียนครึ่งมื้อ เพราะว่า ก็อันนี้ก็เป็นไปตามอันวิถีอันทางธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ทำงานอยู่นำบ้านเนี่ยค่ะ ที่ว่าเพราะว่าถ้ามันฮ้อนคนทางนี้มันบ่ชินเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นอากาศดี ก็ทุกคนก็ดีใจ ถ้าฮ้อนเห็นแดดเห็นตัวสิ่ง แต่ว่ามันส่วนมากเว้าตรงๆ มันเป็นเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ เมืองหนาวถ้ามันฮ้อนนี่ก็ ระบบสภาพมันปรับตัวก็ยากอยู่เด้อค่ะ คนวัยสูงอายุอันแต่เพิ่นก็บอกให้ดูแลตัวเอง ดื่มน้ำเยอะๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อยู่นำที่ร่ม ค่ะ มันก็มีอันข่าวบอกอยู่นะคะ <coughs> มื้อนี้มันก็ฮ้อนมาได้สองมื้อ สองสามมื้อแล้วดอกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มันสิเป็นอากาศที่ว่ามันขึ้นสูงซี้ เอ้ยตุ๊กตาเพิ่นชอบ เฮาเป็นคนเมืองร้อนเนาะค่ะเนาะ เห็นแดดก็แล่น แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ บ่แม่นไปนั่งทั่วทีปทั่วแดนแล้วก็ต้องย้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแดดเดี๋ยวนี้มันเผาผลาญผิวพรรณ ก็ย้านมันเป็นอย่างอื่น ก็บ่ต้องเชื่อเจอตัวเองค่ะ ชอบนั่งอยู่นำแดด แต่ว่าต้องเป็นแดดอุ่นๆ เอ้ยหั่น <coughs> แล้วก็บ่ <coughs> เวลาจ้าๆ ก็บ่ไปนั่งเนาะค่ะเนาะ ถ้านั่งเราก็มีร่มมีตึกกลางว่างั้นเถอะค่ะ แต่ส่วนมากก็บ่เป็นดอกค่ะ เพราะว่าแดดส่วนมากอยู่ทางนี้ เว้นแต่มื้อนี้มันสิเป็นอากาศฮ้อนจัดเนาะค่ะเนาะ ถ้าฮ้อนจัดๆ เฮาก็บ่นั่งเด้อค่ะ กลางแดดก็อันตราย บ้านเฮาแฮ่งเต็กเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยเนาะ ถ้าไปนั่งซี้ซั้วกลางแดด แดดเผาก็ โอ้ย บ่แม่นของดีเนาะค่ะเนาะ ผิวพรรณเนี่ย โดนแดดอันนั้นก็ โอ้ย อย่าว่าของง่าย เพี้ยนหายเนาะค่ะ ลางคนเป็นแพ้แดด แพ้แต่ก็ขึ้นผื่นขึ้นแต่เต็มเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่า แต่ว่าบ้านเฮามันเป็นเมืองร้อนเนาะ โซนร้อนมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ทางนี้มันเป็นโซนเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ถ้าอากาศดีคนก็รื่นเริง เอ้า คนก็คึกคักว่างั้นเถอะปะ ไปตามมันธรรมชาติเพิ่น อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ทั่วโลกเอ้ยว่าหั่น ทางเมืองเอ้ยอยู่หั่นแต่ก่อน ตอนเอ้ยตุ๊กตามาใหม่ๆ นี่คนบ่ค่อยใช้ air condition เด้อค่ะ ถ้าน่ะเว้าเรื่อง air condition แต่เดี๋ยวนี้หั่นผุดขึ้นมาปานดอกเห็ดค่ะ บ้านใหม่ๆ นี่ก็ติดแอร์กันเนาะค่ะเนาะ คนก็ มันมีทั้งแอร์ร้อนแอร์เย็นเนาะค่ะ มันก็เปิดได้ มันเป็นตามวิถีทางเนาะค่ะเนาะ การเปลี่ยนแปลงของโลกเฮาว่างั้นเถอะ คนก็มานิยมใช้ขึ้นเยอะเด้อค่ะ แต่ก่อนบ่มีเด้อค่ะ น้อยที่ว่าน่ะ อันนั้นอีหลีหั่น เพราะว่าเมืองภูมิอากาศมันหนาวอยู่แล้ว มันเย็นอยู่แล้วซี้นะคะ ถ้าหน้าหนาวก็กำลังพอดี หน้าร้อนก็กำลังพอดีพอดี หน้าหนาวก็หนาวจัดเนาะค่ะเนาะ เอ่ยว่าโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างแล้วค่ะ แต่แถวบ้านเฮานั่นเป็นเมืองโซนร้อนเนาะค่ะเนาะ คนพันอันสร้างบงสร้างบ้านใหม่ก็ติดองค์ติดแอร์ว่างั้นเถอะปะ แต่ก็คือว่าแล้วแต่คนชอบเนาะค่ะเนาะ กินข้าวเช้าค่ะ เอื้อยตุ๊กตานั่งอยู่ข้างเหนือ อ่านหนังสือพิมพ์นำ กินข้าวเช้านำ ก็กินโยเกิร์ตเสิร์ฟอันผลไม้ตากแห้งเนาะค่ะ เสิร์ฟกล้วย เบิ่งอัน มาแล้วค่ะ มาแล้ว เอ้า เข้าอยู่นี่ เอ้า ไปแล้ว <laughs> พี่นกแก้วนะคะ บินเข้าสวนเนาะ ผ่านไปแล้ว เบิ่งเจี๊ยวจ๊าวกัน ยังบ่หนีอยู่เด้อค่ะ หมูมันบินหนี อีกตัวหนึ่งอยู่นำกอไม้อยู่ บ่ยอมออกไป กอไม้มันกอสีอัน เบอร์สีอัน สีม่วงๆ แบบเฮือนเอื้อยนี่ค่ะ ตัวมันเขียวๆ ซะ เบิ่งเอิ้นกันนะ หมู่บ่ตอบค่ะ สงสัยมากินหมากผลไม้อันดอกไม้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งหมากเดื่ออัน เพื่อนบ้านเอิ้นตุ๊กตาผาฝัน หน่วยส่ำกำปั้นเนี่ยค่ะ ส่ำนี้เลย หน่วยใหญ่ใหญ่ สองลูกหั้นสุกแดงจึ่งขึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ สะออนลูกมันใหญ่ค่ะ เต็มปิ๊ก สงสัยก็เป็นอาหารของพี่นกอะค่ะ เพราะเจ้าของบ้านมันบ่กิน บ่เคยเห็นเพิ่นปิดกินจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน มันปลูกเพื่อความสวยงาม ลางคนก็นะ โอ้ สองโตค่ะ มาละ เอิ้นหมู่มาจนได้เด้อค่ะ มาละ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโตเลยค่ะ นกแก้ว ที่นับได้นี่ เอ้า เอ็ดแบบเลยบัดนี้ ผู้หนึ่งเพิ่นตั้งเอิ้นเนาะค่ะเนาะ อันนั้นพากันจับกิ่งไม้อยู่ซื่อๆ อยู่ค่ะนะ สี่โตค่ะ แต่ว่าก็บินมาหาเนี่ยค่ะ ไปละ เจิดไปละ บางบ้านก็ทำสวนเนาะค่ะเนาะ ทำสวนอันตกแต่งเฮือนค่ะ หน้าร้อนนี่ เบิ่งอันฝั่งหนึ่งก็เอ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ เอ็ดสวน เอ็ดเฮือนอันแต่เพิ่นเอิ้นแต่เฮือนน้อยอยู่นำสวนเนี่ยค่ะ อ่ะ กาแฟก็หมดแล้วเด้อค่ะ กับอาหารเช้าเอื้อยตุ๊กตาก็ได้ จักคุยเตอฟังเนาะค่ะเนาะ คุยกันม่วนๆ แต่ละมื้อที่พ้อกันว่างั้นเถอะปะ กับธรรมชาติอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะ ก็เพลินดี ดอกไม้บาน แมงไม้มาเอาน้ำหวานเพียบนำสวนนี่ก็ได้ บางทีนกก็ร้องกัน จักนกเตอต่อนกเตอเนาะค่ะเนาะ เพียบ <coughs> เมื่อวานนี้ทางอันรัฐบาลก็มาตัดหญ้าทางสวนหลังเฮือนเอื้อยนี่ค่ะ เต็มรถคันใหญ่ๆนะคะ มาตัด ปาดเอาปืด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  เอื้อยก็นั่งอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งโบกมือ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงค่ะ เพราะว่ามันเพิ่นทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอันแป๊บเดียวก็ดอกไม้ดอกหญ้าก็เรียบค่ะ นกก็มากินเนาะค่ะเนาะ เพียบ มันเป็นอันวงจรทางธรรมชาติว่างั้นเถอะค่ะ อ่ะ มันเหิงไว้เด้อค่ะ เอื้อยนะเสา เว้าไปเต็กเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ค่ะ มันอากาศดีก็ อันเอื้อยตุ๊กตาพาฝันขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่มากินกาแฟกินข้าวเช้านำเอื้อยนิดๆหน่อยๆ ก็คือมีแต่ความสุขโชคดีมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ